สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ค่ะเรามาติดตามเรื่องราวนะคะในส่วนของกระทรวง DE ค่ะได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะด้านในการขับเคลื่อนนโยบายการใช้คลาวด์นะคะเป็นหลักค่ะโดยทางด้านนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE นะคะก็ได้มีการเสนอการแต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะด้านขับเคลื่อนด้านนโยบายการใช้คลาวด์เป็นหลักหรือ Cloud First Policy ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบแล้วค่ะโดยมีผลบังคับใช้นะคะตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน 2567 เป็นต้นไปทั้งนี้ได้มีการมอบหมายให้ทางคณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเป็นผู้ดำเนินการกำหนดรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการใช้คลาวด์การออกประกาศเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และมาตรฐานประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาระบบบริหารจัดการความต้องการและการจัดหาคลาวด์กำกับดูแลสร้างระบบนิเวศและจัดซื้อจัดจ้างตามกรอบนโยบายที่ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมทั้งกรอบกฎหมายของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมประธานกรรมการนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมปลัดกระทรวงพาณิชย์ปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้อำนวยการสำนักงบประมาณผู้อำนวยการสำนักการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเลขาธิการคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเป็นต้นนอกจากนี้นะคะในส่วนของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็กล่าวว่าทางคณะกรรมการเฉพาะด้านการขับเคลื่อนตามนโยบายก็ใช้คลาวด์เป็นหลักมีอำนาจและหน้าที่เช่นส่งเสริมการขับเคลื่อนตามนโยบาย Cloud First Policy จัดทำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการใช้คลาวด์การบริหารจัดการข้อมูลกระบวนการในการเลือกใช้คลาวด์การโอนย้ายระบบงานของภาครัฐนะคะการเสนอต่อคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและคณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลและกำกับดูแลติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามแนวทางการขับเคลื่อนตามนโยบายการใช้คลาวด์เป็นหลักของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะก็จะเป็นในส่วนของการเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็ การทำข้อมูลต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะเพื่อให้มีการใช้งานที่สะดวกนะคะแล้วก็เกิดความรวดเร็วนะคะในการใช้งานได้มากขึ้นค่ะเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันนะคะในส่วนของ Soft Power กันบ้างดีกว่าค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความเชื่อมั่นนะคะในส่วนของ Soft Power ไทยที่จะออกโชว์สู่สายตานานาชาติผ่านการจัดงาน THACCA Splash Soft Power Forum 2024 เป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะซึ่งการจัดงาน THACCA Splash Soft Power Forum 2024 นี้นะคะก็จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะโดยผู้สนใจก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานได้ฟรีตลอดงานนะคะเป็นการจัดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยงานนี้เนี่ยก็จะเป็นการจุดประกายต่อยอดไอเดียสู่ประชาชนส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการสร้างความร่วมมือและโอกาสทางเศรษฐกิจในระดับสากลโดยทางด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของซอฟต์พาวเวอร์ไทยก็มีการเดินหน้าในการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องค่ะสนับสนุนโอกาสที่รัฐบาลนะคะโดยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติมีการจัดการประชุมนานาชาติด้านซอฟต์พาวเวอร์อย่างเป็นทางการครั้งแรกผ่าน THACCA Splash หรือ Soft Power Forum 2024 ซึ่งมีการจัดขึ้นไปแล้วนะคะในระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะโดยประชาชนก็ให้ความสนใจนะคะโดยภายในงานก็มีการเปิดเวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะคะตลอดจนจัดแสดงนิทรรศการและก็กิจกรรมเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมในการสร้างสรรค์ถึง 11 สาขาของประเทศไทยโดยภายในงานค่ะก็จะมี 48 ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกจากหลากหลายสาขาบนเวที Vision Stage นะคะโดยงานดังกล่าวที่ผ่านมาก็ได้มีการนำเอาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ถึง 11 สาขาของไทยประกอบไปด้วยสาขาเทศกาล การท่องเที่ยว อาหาร การออกแบบ ศิลปะ ภาพยนตร์ และละครซีรีส์ ดนตรี หนังสือ เกม แฟชั่น แล้วก็กีฬาค่ะ ผ่าน 7 โซนนิทรรศการและกิจกรรม ได้แก่ Splash Visionary Zone นะคะ 4 เวทีสัมมนา แสดงถึงศักยภาพและการแลกเปลี่ยนทัศนคติจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนที่ 2 นะคะ THACCA Pavilion จะเป็นนิทรรศการที่บอกเล่าทุกความฝันทุกเป้าหมาย และนโยบายที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศด้วย Soft Power ส่วนที่ 3 ค่ะจะเป็น 11 Industry Pavilion นะคะ เป็นนิทรรศการจาก 11 อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ โซนที่ 4 ค่ะจะเป็น International Pavilion จะเป็นในส่วนของนิทรรศการนานาชาตินำเสนอโอกาสและความสำเร็จของนโยบายด้านวัฒนธรรม สร้างสรรค์จากประเทศต่างๆนะคะ เช่นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แล้วก็อิตาลีค่ะ ต่อมาค่ะในส่วนที่ 5 จะเป็น Splash Masterclass ห้องเรียน Reskill Upskill สำหรับทุกๆคนที่มองหาโอกาสในชีวิตค่ะ 6 ค่ะจะเป็นกิจกรรมสนามประลองไอเดียนะคะ และ 7 ค่ะ Splash Activation Lounge เป็นพื้นที่สำหรับการสร้างความร่วมมือและการจับคู่ทางธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็น Business Matching รวมทั้งที่ไฮไลท์ของงานค่ะก็จะมี 4 สาขาอุตสาหกรรมในการสร้างสรรค์ของไทยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม festival จัดแสดงแห่เทียนพรรษาขนาดยาวกว่า 12 เมตร สูงถึง 4.5 เมตรนะคะจากอาจารย์เขมราช จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเป็นการรังสรรค์จากช่างไทยนะคะที่มากฝีมือกว่า 30 ชีวิตสะท้อนถึงความปราณีตและก็ความยิ่งใหญ่ของฝีมือช่างไทยค่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมศิลปะนะคะจัดแสดงผลงานศิลปะของศิลปินชื่อดังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผ่านมุมมอง Discovery Thailand's Hidden Talents อาทิไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประเทืองเอมเจริญนะคะอาจารย์ถวัลย์ดัชนีอาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤตอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์แล้วก็นิสาศรีคำดีนะคะผู้สร้าง Cry Baby ด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของอุตสาหกรรมกีฬามีการจัดเวทีมวยนะคะแสดงแม่ไม้มวยไทยจัดโชว์สินค้ามวยไทยพบกับเพชรจีจ้านะคะเดอะควีนลูกเจ้าพ่อโรงต้มโดยที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีการฝึกมวยเบื้องต้นได้นะคะโดยที่มีครูมวยเนี่ยมาสอนแล้วก็ให้คำแนะนำค่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมอาหารนะคะก็จะมีการจัดนิทรรศการนะคะในหัวข้อ Discovery New Flavors of Thailand เปิดประสบการณ์ของอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารชาววังอาหารประจำภาคสตรีทฟู้ดแล้วก็ฟิวเจอร์ฟู้ดนะคะรวมทั้งนิทรรศการโครงการ1หมู่บ้าน1เชฟอาหารไทยโดยเชฟชุมพลแจ้งไพรโดยเป็นหนึ่งในหลักสูตร OFOS นะคะหรือว่า One Families One Soft Power ค่ะโดยกิจกรรมเหล่านี้นะคะก็ถือว่าเป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีนี้ค่ะนอกจากนี้ก็จะเป็นการจัดงานในรูปแบบใหม่นะคะเท่าทันกระแสนิยมของประชาชนแล้วก็ยังเป็นงานที่มีประโยชน์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่กำลังมองหาประกายความคิดเพื่อจุดไฟในการทำงานอีกครั้งนะคะทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกจากหลากหลายอุตสาหกรรมเขาก็สร้างสรรค์นะคะแล้วก็มาแบ่งปันวิสัยทัศน์ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณธนินทร์ เจียรวนนท์นะคะคุณพิชัยจิราธิวัฒน์นะคะชวนยุงคิม และก็สจวตมอร์นะคะเป็นต้นรวมถึงการจัดแสดงผลงานศิลปะจากศิลปินชื่อดังค่ะไม่ว่าจะเป็นนิสาคำดีก็คือผู้สร้างผลงาน Cry Baby นะคะที่กำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลกพร้อมทั้งนิทรรศการนะคะการแสดงแล้วก็กิจกรรมมากมายเลยนะคะโดยผู้ที่เข้าไปร่วมงานในครั้งนั้นเนี่ยเชื่อว่าจะได้ค้นหาประสบการณ์จุดประกายความคิดสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็นำประสบการณ์จากงานนี้เนี่ยไปต่อยอดความคิดได้อีกด้วยค่ะโดยผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆนะคะที่เข้ามาร่วมในเวทีเสวนา Vision State เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองธารชินวัตรกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติคุณธนินทร์ เจียรวนนท์ค่ะประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดคุณพิชัยจิราธิวัฒน์นะคะกรรมการบริหารกลุ่มเซ็นทรัลแล้วก็คุณซุนยุนคิมนะคะผู้อำนวยการสำนักงานยูเนสโกส่วนภูมิภาคกรุงเทพค่ะแล้วก็ยังมีแมกดาลีนา โฟเร็กซ์นะคะกรรมการสมาคมการสร้างอัตลักษณ์เชิงพื้นที่นานาชาติราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ค่ะคุณดวงขวัญสินสัตยกูลนะคะผู้จัดการประจำตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฮ่องกงและไต้หวันบริษัท Airbnb แล้วก็คุณทอนยาเนลสันนะคะเป็น Executive Director of Enterprise and Innovation Arts Council จากประเทศอังกฤษค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของผู้เชี่ยวชาญนะคะสาขาต่างๆ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศอีกมากมายค่ะ โดยนอกจากนี้ยังมีในส่วนของคุณอดุลยาหุนตระกูลค่ะ ผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งชาติกรุงเทพมหานคร คุณอุเทน บุญอรณะนะคะ เจ้าของนามปากการังสีมันค่ะ เป็นอายุรแพทย์ระบบประสาทและสมองนะคะ นักเขียนนิยายที่ได้รับการแปลไปแล้วกว่า 5 ภาษาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญนะคะที่ประสบความสำเร็จในแวดวงอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่กำลังมาแรง ทั้งการออกแบบนักเขียนเกมดนตรีภาพยนตร์ละครซีรีส์แล้วก็ศิลปะนะคะบนเวที Pathway Stage ที่จะแนะนำเทคนิคและก็ประสบการณ์สู่ความสำเร็จในอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพัทรานุธาพรนะคะจาก MIT Media Lab หรือว่ายีเลลัวนะคะ Associate Director for Global Public Affairs นะคะรวมไปถึงคุณชนิดาคล้ายพันธ์ค่ะ เป็น Head of Public Policy จาก TikTok Thailand นะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคุณรันคนุษนะคะเสถียรนะคะผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจเกม แล้วก็ e-sport ค่ะ รวมทั้ง Performance Stage นะคะเวทีของคนรุ่นใหม่ให้ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Contemporary Dance นะคะร่างทองคุณเหมียวค่ะ นักเขียนจากเรื่องความลับของนางฟ้านะคะ K-pop Dance Mini Workshop โดยคิมยอนฮี แล้วก็ Podcast Studio นะคะเวที Podcast เจาะลึกมุมมองความคิดของผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ที่จะจุดประกายความคิดให้กับผู้เข้าร่วมงานด้วยค่ะ ก็จะเห็นว่าการจัดงานในครั้งแรก ครั้งนี้ของประเทศไทยนะคะถือว่าเป็นการจัดงานที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่สนใจแล้วก็คิดว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่สามารถจะต่อยอดความคิดได้ ครั้งหน้าค่ะ เชื่อว่าก็จะมีการจัดงานแบบนี้นะคะไปอีกเรื่อยๆ ก็ติดตามกันนะคะ ในส่วนของงาน THACCA Space Soft Power Forum ค่ะ ซึ่งปีนี้ค่ะ 2024 เป็นการจัดขึ้นในครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจ โดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ธนาคารเลือดศิริราช ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมบริจาคเลือด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยที่รอการผ่าตัด รวมถึงผู้ป่วยโรคเลือด ที่จำเป็นต้องใช้เลือด หากท่านมีสุขภาพดี และไม่มีความเสี่ยง ไม่ได้มีสัมผัส หรือใกล้ชิดผู้ป่วยที่สงสัย หรือติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 และไม่ได้เดินทางไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ในระยะ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มาร่วมช่วยชีวิตคนไทยด้วยกัน ซึ่งศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราช มีระบบคัดกรองความเสี่ยงอย่างปลอดภัย และได้มาตรฐาน โดยวัดอุณหภูมิ ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้บริจาคเลือดก่อนเข้าสถานที่ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการประเมินความเสี่ยงก่อนมาปฏิบัติงาน รวมทั้งทำความสะอาดอุปกรณ์ และสถานที่อย่างสม่ำเสมอ ติดต่อได้ที่ศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราช อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ชั้น 3 โรงพยาบาลศิริราชได้ทุกวัน เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ โทร 02-414-0100 หรือ 02-414-0102